ริงๆนะ สภาพมันนี่คือเรียกว่าสะอาดเป็นรถบ้านก็เรียกว่า ขับใช้งานได้ ดูดีภูมิฐานนะครับเขาเรียกว่ารักรถดูแลรถนะ ถ้ามันเป็นรถที่แต่งมาก็โอ้โหใช้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะฮะ แหม เราก็ อดใจไม่ไหวนะเห็นรถที่มันสภาพที่มันดีๆเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงการดูแลรักษาบำรุงรักษา ทั้งภายนอกภายในนะครับ จัดทรงบางคันเนี่ยนะเขาโอ้โหทั้งแต่งทั้งอะไรเหมือนพวกรถเด็กวัยรุ่นเงี้ยผมยกตัวอย่างนะท่านก็ ดูรูปรถที่ท่านสนใจไปด้วยแล้วก็ตัดสินใจไปผมก็จะ อธิบายไปเรื่อยๆชอบก็ตัดสินใจได้เลยนะครับทีนี้นะ รถเนี่ยบางคันนะมันเป็นรถยกตัวอย่างนะครับพวกรถรถซิ่งเนี่ยนะรถซิ่งเนี่ยขาประจำของวัยรุ่นไทยเนี่ยมันก็มีอยู่ หลักๆมีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวเป็นตระกูล Honda ซะเยอะนะพวก อี เอฟ อี จี อี เค อี เอส พวกนี้นะครับพวกตระกูล Civic นะหรือไม่ก็ข้ามไป Honda Accord ตาเพชรงูเห่านะฮะ ราคาระดับชาวบ้านพวกนี้นะหรืออีกทีหนึ่งเลยถ้าข้ามค่ายก็มานี่เลยครับ Nissan Cefiro นะ โดยเฉพาะ เอ สามสิบเอ็ด นี่ เด็กวัยรุ่นชอบมาก นะ รถพวกนี้นี่เวลาเขาแต่งกันนะคุณเอ้ย คือผมเนี่ยไม่กลัวเลยไม่กังวลเลยกับรถที่แต่งมาเยอะ เปลี่ยนเครื่องก็ไม่กลัวนะยิ่งรถรถยุโรปเนี่ยนะเบนซ์ บี เอ็ม นี่ถ้าเปลี่ยนเครื่องมาเป็นเครื่อง J เนี่ยนะ โอ้โหผมนี่จะยินดีเป็นอย่างมากเพราะว่าผมไม่อยากมานั่ง maintenance เครื่องเดิมเครื่องยุโรป ผมก็หวาดระแวงกังวลเหมือนกันใช่ไหม เจอเปลี่ยนเครื่องมาแล้วเนี่ยบางคนกลัวว่ารถมันช้ำ ผมไม่เชื่อพวกนี้คือเขาทำมาจริงไม่เถียงเขาก็เอารถไปเล่นไป ขับมากันจริงแต่ว่าเวลาเขาทำเนี่ยเขาลงของดีๆนะ ฮะลง หนึ่ง เจ สอง เจ แสนยังจูนเครื่องโมลอมเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียน